คุณยังจะบ้าคลั่งแสดงอาการ นี่ผมยังไม่พูดถึงกริยามารยาทของคุณที่ถอยสถุน เรื่องอะไรไหม เลขา ของ คุณศักดิ์สยาม ชิดชอบ ที่เขามารายงานคุณขอข้อมูลจากคุณคุณไม่ให้เขาอย่างเดียวไม่พอ คุณเอากระดาษออกมาแล้วคุณทุยทุยทุยใส่กระดาษต่อหน้าเขา คุณไม่ให้เกียรติผู้หญิงเลยเหรอ ผู้หญิงซึ่งลูกสาวคุณก็เป็นผู้หญิงภรรยาคุณก็ผู้หญิงแม่คุณเป็นผู้หญิง หรือคุณนึกจะทำเหี้ยอะไรคุณก็ทำ ไม่เกรงอกเกรงใจคนผมเคยเตือนเรื่องนี้อย่างคุณแล้วทางโทรศัพท์คุณจำได้ไหม แล้วคุณบอกว่าผมไม่เปลี่ยนแล้วครับผมเป็นอย่างเงี้ย คุณชูวิทย์ คุณอย่าเพิ่งหลงตัวเองนะ คนที่เขาเริ่มไม่พอใจคุณเนี่ยมีไม่ใช่น้อยนะยิ่งวันยิ่งมากขึ้น และผมเชื่อว่ายิ่งเขารู้ความจริงว่าคุณเนี่ยโกหกเป็นนิจ พูดความจริงไม่หมดทุกเรื่อง แล้วรายการนี้อย่างที่ผมบอกคุณชูวิทย์ ผมขอร้องให้ท่านผู้ชม ถ้าเห็นด้วยกับผมแชร์ไปเยอะๆแชร์ไปทั่วประเทศให้ทุกคนได้รับรู้ข้อเท็จจริงเป็นยังไง